อยู่ในช่องของสาโรชนั่นเอง นี่ไงบิ๊กบอสนั่นเอง ถ้าใครอยากเป็นชื่อผมก็ดูที่ตรงนี้เลย เดี๋ยวจดไว้ เดี๋ยวค้างไว้ให้นะ สัก 15 วิพอแล้วนะ เข้า Grow Garden กัน ระหว่างเข้า Grow Garden ผมขอหยุดก่อนนะ แล้วส่วนกันผม มี sugar apple ด้วยนะ 25 ล้าน เปิดของตกแต่งของหมูกัน เราได้เค้กนะ ได้เค้กตรงนี้แหละ ไปไหนแล้วไหนเค้ก อยู่ด้วยกัน
ได้ปิดดันเวฟว่ายังไม่ใส่กับคอมโบได้
เฮ้ย กูได้เมล็ด พี่ได้เมล็ด ไม่รู้ แต่หมูมาให้มา ปลูกกัน สักอย่าง
ไม่เคยเห็นใน TikTok อะมันมีคนตั้งเบเบดแบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ชุบเบเบดลงไปอะแล้วเบเบดมันก็หมุนได้
เมล็ดปริศนา ไม่รู้เหมือนกัน มันคล้ายๆบัวนะ คล้ายกันเลย มีตังค์อยู่ที่นี่ ลงมองสองล่าง ผมไม่ดูนะ ขอเวลา ผมไม่มีสน